สักทีเถอะนะทุกคนดอกนี้กินเต็มไปเลยสิครับ โอ้โหรางวัลก้อนโตแตงโมสองใบฟาดมาหนึ่งหมื่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีพวกทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจ๊สมายสายปั่นวันนี้เจ๊ก็อยู่กับ UFA หกห้าหกเจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายจ่ายจริงมีบริการพรีเมียมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเล่นง่ายจ่ายจริงที่นี่ที่เดียวนะ UFA หกห้าหกใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันเนาะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Fortune Mouse นะหนูโชคลาภหนูทองหอบทุนมา สองพัน นะขออนุญาตใส่ bet หนึ่งร้อยเลยนะคะผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะคะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนมาพูดคุยกันได้เนาะ ป่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกจะลบจะคูณจะหารยังไงฝากรับชมให้จบคลิปด้วยเนาะ ก็เจเลือกเล่นค่ายนี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละทุกคนก็มีครบจบที่นี่ที่เดียวไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่เกมเก่าเขาอัพรัวๆนะคะ เขาแบบโอ้โหเกมใหม่ช่วงนี้ก็อัพแบบเดือนหนึ่งมากี่เกมก็ไม่รู้นะอ้าวอะ หนูโชคลาภโดนโยนขึ้นไปแล้วนะ หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะโอ้โหดอกนี้ฟาดมาเท่าไหร่ สามพันนะคะผม ไปต่อไปต่อครับผม ทุนเราหอบมา สองพัน นะวันนี้จริงๆจะพอก็พอได้นะแต่ขออนุญาตไปต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่ามันยังไม่สุดนะ ใส่เบ็ดสองร้อยนะทุกคน มาลุ้นกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าโอ้โหดอกนี้ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะทุกคนก้อนโตมาอีก ไปต่อโอ้โหตอนนี้บวกมา ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะ ขอไปต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอรู้สึกว่ามันแบบ อื้อหือมันยังเล่นไม่สนุกเลยอะ มา เกมนี้ก็ชอบมากเหมือนกันนะทุกคนมันเล่นง่ายนะมันมีสามแถวเนาะ ไปต่อโยนอีกไหมอื้อหือมาล่อนะทุกคน ใส่เบ็ดสองร้อยนะ แต่ก็รู้สึกกลัวๆอยู่นะกลัวทุนมันหายนะทุกคน มันจะเริ่มเกลือแล้วนะเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เหมือนจะไม่รอดแล้วนะคะทุกคน ไปต่อไปต่อ อ้าวจาก เจ็ดพัน หายวับไปกับตา สี่พัน นะคะทุกคนโอ้โหรู้งี้แม่งหยุดตั้งแต่ตอนแรกเลยหรือเปล่าเนี่ย เสียดายว่ะ อ่ามันมาก็มาให้สุดอะ หืม ไม่ไหวจะเคลียร์นะทุกคน ไม่มานะ โอ้โห หมดตูดแล้วครับผม จาก เจ็ดพัน นะทุกคน เหลือแค่พันเดียวเองอะ เอา โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย super mega มา หกพัน นะ ก้อนโตมานะ ไปต่อ ไม่ยอม ใส่ยัง bet สามร้อยไปเลยนะทุกคน เริ่มมีน้ำหมูแล้วนะ ดี ยังได้ หกพัน มาต่อทุนนะทุกคน ไม่งั้นแม่งตายนะ เออ เกลือไม่ได้นะ โอ้โห ดูดิ อื้อหือ <laughs> ดอกนี้นะทุกคน ไป กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะตอนนี้ ไปต่อเลยนะผมไม่ยอมนะ ต้อง ต้อง ต้องได้เยอะกว่ารอบ รอบที่แล้วอะ เออ ต้องได้เยอะกว่า เจ็ดพัน น่ะ เมื่อกี้ได้ เจ็ดพัน ไม่หยุดไง ไปเลยครับผม ใส่เบ็ดหนักด้วยนะฮะ หมดก็หมด เอา เอากัน ใครมันจะเจ๋งกว่ากันมาดูดิ โอ้โห สงสัยจะได้กินเกลือแล้วมั้งเนี่ย หมดตูดจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รอดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มาสักทีเหอะ โยนขึ้นไปถ้วยทองอ่ะ จะถือไว้ทำไม อ้าว โอ้โห น่ะ เห็นไหมมาล่อให้รักนะทุกคน สงสัยจะไม่รอดแล้วนะ ดูทรงเนี่ย จะหยุดเลยไหมทุกคน อ้าว โอเคครับผม หยุดเลยครับผม อ่ะ ตัวแพงมาสามตัวนะ ใส่แม่งเบ็ดห้าร้อยแล้วเมื่อกี้โมโหนะ มาดิ บวกมา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะทุกคน โอเค รู้เรื่องมีเหลืองมีเกี้ยว คลิปนี้มาช้าแต่มาชัวร์นะทุกคน ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ยูฟ้าหกห้าหกเนาะ มาแรงในกระแสตอนนี้ใครอยากเป็นเจ้าของรางวัลก้อนโต รางวัลเมกาแบบเจนะห้ามพลาดเลยเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย